สำนักหมอดูอาเนียเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยอาเนียได้ลองฝึกใช้พลังจิต แล้วก็ตัดสินใจจะรับจ็อบพิเศษเป็นสุดยอดหมอดูดูละ <laughs> วันนี้ตื่นเต้นจังเลย
อาเนียจังดูดวงให้หน่อยสิ
คุณโกโจอยากดูเรื่องอะไรล่ะคะอาเนียดูได้ทุกเรื่องเลยนะ แต่ว่าต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
ร้องเลย
โดนัทยังมีรู้และเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามีเรามา
เพลงนี้
เอามาสิลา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 ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา
เอามาสิลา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 
เป็นไงเพลงฮิตเลยนะ แล้วดูดวงให้ได้หรือยัง
ชาตาบอกว่าถ้าสิ้นเดือนนี้ซื้อหวยจะรวยแน่นอน
ด้วย
ฉันชื่อชอปเปอร์ ช่วยดูดวงให้หน่อยสิ
น่ารักจัง
ในเรื่องวันพีซฉันจะได้เป็นแฟนกับใครเหรอโสดเหงามากยังมีแฟน
ร้องเพลงให้อาเนียฟังก่อนสิแล้วจะบอกให้
ทรงยังแว้นแง้นยังบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแว้นบอย
ชะตาบอกว่าคุณชอปเปอร์จะโสดตลอดชีวิตค่ะ
โสด
นี่ดูดวงแม่นใช่ไหมะฉันอยากดูดวงฉันกับคุณโคบายาชิว่าเราคู่กันหรือเปล่า
อยากรู้ต้องร้องเพลงให้อาเนียฟังก่อนนะ
ลามงั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณ
เพลงนี้
หลงรักคุณ มีเคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดูโอ้ย
Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
แล้วคุณโคบายาชิเป็นคู่ฉันหรือเปล่า
ชะตาบอกว่าคุณทั้งสองเป็นเนื้อคู่กันค่ะ
เราเป็นคู่กันจริงๆด้วย
เนื้อคู่
อันเนี้ยฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรอ่ะ อีอย่างเนี่ยขอโทษนะอันเนี้ยฟังไม่ออกอ่ะ
งง
อันนี้ฟอเจอเลิกมานั่งดูดวงแล้วกลับไปเข้าเรียนเดี๋ยวนี้
ไม่นะ
จบแล้ว